รายการวิถีพอเพียงเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกหมุน รอบดวงอาทิตย์ คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแสแต่ไม่เข้าใจ ไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการวิถีพอเพียงยังคงมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการสารคดีชีวิต ความเป็นอยู่ที่แบ่งปัน ผูกพัน คนน้ำป่าด้วยความพอเพียง ตามแนวพระราชดำริครับ ซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ การมีวิชาเนี่ยเปรียบเสมือนมีปัญญาเป็นอาวุธครับ อาวุธเพื่อนำไปใช้ในสังคมเพื่อสร้างความเป็นหนึ่ง เพื่อการแข่งขัน หรือเพื่อการฟาดฟันกันครับ แต่ที่นี่ครับที่โรงเรียนแก่งกระจานวิทยาได้ติดปัญญาให้กับนักเรียน เพื่อเป็นอาวุธครับ แต่ไม่ใช่เพื่อการแข่งขัน ไม่ใช่เพื่อการฟาดฟัน ไม่ใช่เพื่อการเอาชนะครับ แต่ติดปัญญาเพื่อเป็นอาวุธในการพึ่งพาตนเอง ด้วยศาสตร์ของพระราชาครับ อีกสักครู่มาพบกันในวิถีพอเพียงตอน นักอนุรักษ์ ธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรมครับ
ไป ตามโลกใบนี้ โลกหมุน ชีวิตก็หมุน แต่โลกหมุน เร็วขึ้นทุกที บอกให้ใจหมุนไปแต่เพียงพอดี ปัญญาต้องมีสติต้องใช้ให้ใจนำทาง คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับ แก่งกระจานเป็นอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีครับที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายครับแถมยังมีพื้นที่พหุวัฒนธรรมครับที่มีทั้งชาติไทยชาติมอญกะเหรี่ยงกะหล่างเป็นต้นครับ นำมาสู่ประเพณีการละเล่นที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาของแต่ละชาติพันธุ์ครับผม
ด้วยความหลากหลายทางระบบนิเวศ ชาติพันธุ์ และภูมิปัญญาของอำเภอแก่งกระจาน เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกลุ่มเยาวชนในโรงเรียนแก่งกระจานวิทยา เรื่องราวดีๆ เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อโรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนจัดการแหล่งน้ำดีเด่น ซึ่งในขณะนั้นมีกลุ่มนักเรียนชั้น ม สี่ ถึง ม หก สนใจทำกิจกรรมร่วมกัน จึงจัดตั้งกลุ่มเยาวชนคนรักสิ่งแวดล้อม โรงเรียนแก่งกระจานวิทยา
ค่ะ คือสืบเนื่องมาจากเราเป็นวัยเด็กเนี่ยเราเคยได้รับความสุขจากการที่ครูน่ะพาไปเรียนนอกสถานที่ ครูใหญ่ของป้าคือคุณครูพดุงพาธิทินเนี่ย พาพี่กับเพื่อนๆออกไปเรียนนอกโรงเรียนตั้งแต่ประถม ซึ่งตอนหลังเวลามาอ่านหนังสือเรื่องเด็กหญิงโตโตจังข้างหน้าต่างว่าอู้สิ่งเนี้ยเราเคยถูกทำมาก่อนโดยคุณครูของเรา นี่พอเมื่อโตขึ้นเรามาเป็นครู โดยเฉพาะเมื่อมาอยู่แก่งกระจานเนี่ย ที่แก่งกระจานวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมเปิดใหม่ บริบทของชุมชนก็คือเด็กเนี่ยเป็นลูกๆของชาวไร่ชาวบ้าน โอกาสที่เขาจะไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีปริญญาโทตอนนั้นน่ะมันยาก นั้นเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นความสุขที่เขาจะกลับไปอยู่กับบ้านเขา ไปมีอาชีพอยู่ในบ้านเขาได้ มันก็ต้องเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของป่าเรื่องของธรรมชาติ ก็เลยตัดเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาในในบทเรียนที่เป็นเนื้อหากองกลางออก ป้าก็ใช้วิธีการพาเด็กเนี่ย เดินไปเรียนในในป่าในโรงเรียน จากที่เราเคยเครียดที่เด็กตอบปัญหาไม่ได้ x กำลังสอง y กำลังห้าอะไรทำไม่ได้เนี่ยพอถึงเวลาเนี่ย เด็กเขากลับต้องบอกนี่ค่ะ ลูกไข่เต่านะคะ เอาไปกินนั่นได้ คือเด็กเขาภูมิใจที่เขาสอนเราได้อะแล้วเราก็ไม่ต้องเครียดว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้แกไม่รู้แกโง่จัง มันกลายเป็นความสุขที่เกิดขึ้นระหว่างครูกับเด็ก แล้วประจวบกับตอนนั้นน่ะท่านผู้บริหารที่ย้ายมาใหม่ ท่านก็มีความคิดว่าทำอย่างไรเด็กจึงจะมีความสุขในการเรียน แล้วท่านก็รับแนวคิดของสมเด็จพระเทพบอกว่าการจะเรียนรู้ให้ได้ดีสุดคือผู้เรียนต้องเรียนอย่างมีความสุข อันนี้มันเลยตอบโจทย์ทั้ง ผู้ปฏิบัติผู้บริหารเห็นตรงกัน ก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกันในในโรงเรียนในครูในโรงเรียน ครูก็สี่ห้าคนห้าคนแรกก็เห็นด้วย ก็เลยกลายเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นบูรณาการเป็น holistic ไปทั้งโรงเรียนเลย อันนี้เริ่มจากต้นไม้ที่เป็นทรัพยากรในโรงเรียนก่อน ทีนี้ต่อมาเขาก็ส่งไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็เลยได้อีกเรื่องหนึ่งว่าเด็กต้องกินต้องบริโภคก็ต้องมีขยะเกิดขึ้น นั้นทำไมเขาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาสร้าง ก็เลยสร้างเป็นธนาคารขยะ ก็ดีใจนะ งานนี้มันก็อยู่กับโรงเรียนมาเป็นสิบกว่าปีเลยอะ่ะ เพราะว่าเราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ประมาณปีสามเก้าอ่ะ แล้วตอนนี้มันปีห้าแปดแล้ว โรงเรียนก็ยังทำอยู่ ป้าก็ยังวนเวียนอยู่กับทางโรงเรียนแบบนี้ค่ะ ก็ก็ดีใจที่โรงเรียนเขาเห็นประโยชน์ที่เด็กจะได้ใช้ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนมันใหญ่ขึ้นก็จริงนะ เด็กจบปริญญาตรีไปต่อปริญญาโทแล้ว ก็ยังเห็นความสำคัญของรากเหง้าของตัวเอง เรื่องของผืนป่า เรื่องของวิถีชีวิต เรื่องของลำน้ำ เรื่องของชนเผ่า มันก็ยังเป็นสิ่งที่ยังอยู่ในกระแสของการจัดการเรียนการสอนของของที่นี่
โดยการดำเนินงานของเรานะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น สี่ สายงานด้วยกันค่ะ โดยมีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ธนาคารขยะกลุ่มหนังเชิดนักอนุรักษ์ จิตอาสานะคะ โดยแต่ละสายงานนะคะ เราก็จะมีการคัดเลือกนะคะ ให้มีหัวหน้าเกิดขึ้นนะคะ โดยหัวหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ แล้วเราก็จะหาสมาชิกเพิ่มเติมนะคะ โดยประชาสัมพันธ์ทางโรงเรียนนะคะ ให้ประชาสัมพันธ์ให้น้องๆนะคะ ได้รับทราบถึงการเปิดรับสมัครนะคะ สมาชิกใหม่นะคะ แล้วน้องๆก็จะเข้ามาในกลุ่มของเรา แล้วน้องๆที่เข้ามาก็จะมีความสนใจทางด้านไหน เราก็จะเลือกให้น้องๆเขาก็จะเลือกเองอะค่ะ ว่าจะอยู่สายไหนสายไหน โดยกลุ่มงานของเรานะคะ ก็ได้ได้จัดทำขึ้นนะคะ โดยแบ่งงานนะคะ โดยมีความรู้นะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ โดยเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ เราก็จะถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับจากรุ่นพี่นะคะ ถ่ายทอดให้น้องๆนะคะ แล้วน้องๆก็จะได้รับความรู้ แล้วเมื่อเราจบไปนะคะ ก็จะมีน้องๆมารับงานช่วงนี้ต่อไปค่ะ โดยกลุ่มเยาวชนคนรักสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาของเรานะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ หากไม่หากไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งกระจานวิทยานะคะ และคณะคุณครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ รวมถึงรุ่นพี่จากอดีตสู่ปัจจุบันนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำเราที่คอยช่วยเหลือต่างๆนะคะ รางวัลต่างๆนะคะที่ได้รับนะคะ ก็เป็นเครื่องการันตีแล้วค่ะว่าพวกเรานะคะก็จะช่วยรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดูแลสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะคะ ให้ยั่งยืนให้อยู่ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราสืบต่อไปค่ะ
ทางโรงเรียนนำเรื่องน้ำมาบูรณาการเข้ากับหลักสูตรการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ทำให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการศึกษาคุณภาพน้ำในโรงเรียน การคำนวณหาปริมาณน้ำ การใช้ประโยชน์จากน้ำ
โรงเรียนแก่งกระจานวิทยานะคะบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจของความพอเพียงแล้วก็แม่น้ำเพชรบุรีเข้ากับหลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อย่างตัวอย่างเช่นในวิชาวิทยาศาสตร์ มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องการจัด ระบบนิเวศในน้ำนะคะ เพื่อศึกษาว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำเนี่ย สามารถที่จะเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพของน้ำได้อย่างไร ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราให้นักเรียนเนี่ยนำน้ำที่เหลือจากการดื่มของแต่ละวันเนี่ยมารวมกัน แล้วก็วัดหาปริมาตร จากนั้นนำน้ำทั้งหมดเนี่ยเทกลับใส่ขวด แล้วก็คูณด้วยจำนวนเงินซึ่งเป็นราคาของขวด ก็จะได้เป็นราคาของน้ำที่เหลือในแต่ละวัน หลังจากนั้นก็ให้เขารวมว่าในแต่ละวันเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ เมื่อเขาเห็นว่าตัวเลขที่มันมีปริมาณมากในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเสียดาย น้ำที่เขาทิ้งไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขา รู้สึกถึงความเสียดายที่เกิดขึ้น แล้วเขาจะมีความประหยัด แล้วเขาก็จะไปบอกเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการสอนให้เด็กรู้จักความประหยัดในวิถีของความพอเพียง
การสำรวจแม่น้ำเพชรบุรีตอนบนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ใช้วิชาวิทยาศาสตร์มาเป็นองค์ประกอบในรูปแบบของค่ายวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมบูรณาการหลักสูตรแม่น้ำเพชรบุรีเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนอนุรักษ์เฝ้าระวังและพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
วันนี้นะครับที่เราได้มาสำรวจแหล่งน้ำ ในต้นน้ำเพชรบุรีนะครับ เราก็มาวัด ค่าน้ำแล้วก็มาสำรวจกลุ่มสัตว์นะครับ กลุ่มสัตว์ที่พบนะครับ ก็จะเป็นสัตว์จำพวกกุ้งฝอย นะครับ ซึ่งกุ้งฝอยเนี่ยครับสามารถบ่งบอกได้ว่าน้ำ ในบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้าง จะ ปกตินะครับ ไม่ ไม่ดีมากแล้วก็ไม่ ไม่เสียนะครับ แล้วก็สัตว์หลักที่พบ พบเป็นจำนวนมากนะครับ จะเป็นด้วงดิ่งนะครับ ด้วงดิ่งนี่ก็ เป็นสัตว์ที่ ค่อนข้างจะทนต่อที่ที่มีออกซิเจนน้อยนะครับ น้ำในบริเวณนี้นะครับ ก็อยู่ใน ระดับปานกลางนะครับ สามารถใช้ไปอุปโภคบริโภคได้นะครับ สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ครับ
ด้วยนักเรียนที่มาจากหลากหลายชาติพันธุ์ บางชนเผ่าก็มาจากในป่าลึก การดำรงชีวิตส่วนใหญ่มาจากหาของป่าและล่าสัตว์ เมื่อประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ชาวบ้านเหล่านั้นก็ประสบปัญหาการดำรงชีวิต เพราะหาของป่าและล่าสัตว์จะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทันที ทางโรงเรียนก็ได้บรรจุหลักสูตรศาสตร์พระราชา จัดทำฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงไว้ในหลักสูตร กิจกรรมเหล่านี้ช่วยสร้างวัฒนธรรมที่ติดตัวเด็กๆให้นำกลับไปใช้ที่บ้านและขยายผลสู่ชุมชน
สวัสดีค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครงงานเกี่ยวกับกระดาษรีไซเคิลนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้มาจากธนาคารขยะจากการรับฝากกระดาษของน้องๆ โดยเรานะคะจะนำกระดาษเนี่ยมาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลโดยใช้ส่วนผสมต่างๆสำหรับตรงนี้นะคะ เราได้กระดาษเป็นชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ เราสามารถนำกระดาษเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ในการจัดบูธให้ความรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถนำกระดาษมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในหลาย ๆ ด้านค่ะสำหรับฐานต่อไปของโรงเรียนเรานะคะ ชื่อฐานว่าน้ำหมักชีวภาพค่ะสำหรับน้ำหมักชีวภาพนี้นะคะ เราได้จากพืชผักภายในโรงเรียน แล้วก็เป็นเศษอาหารนะคะ ภายในโรงเรียน เรานำมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อใช้ในการเกษตร ส่วนประโยชน์ของมันนะคะ ที่ได้จากน้ำหมักชีวภาพนี้นะคะ เรานำไปรดพืชผักนะคะ ภายในโรงเรียนรดต้นไม้ แล้วก็มันจะได้ผลผลิตค่ะ ผลผลิตเนี่ยจะออกมาแล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้างค่ะแล้วส่วนที่เหลือนะคะ เราก็ยังนำไปแบ่งให้กับชุมชนค่ะ ชุมชนภายนอกโรงเรียนนะคะ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือในการให้พืชผักมาทำน้ำหมักเช่นกันค่ะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะดาวจะพาไปดูน้ำส้มควันไม้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะป๊อก ฐานนี้นะคะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ และนี่ก็คือน้องป๊อกนะคะ เขาจะทำเกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้โดยตรง น้องจะเป็นคนคอยดูแลนะคะ ว่าขั้นตอนการทำน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ต้องคอยดูแลการทำน้ำส้มควันไม้ และประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้อย่างหนึ่งนะคะ สามารถรักษาโรคเรื้อนของสุนัขได้นะคะส่วนสุนัขที่เรื้อนนะคะ ขนจะร่วง เราก็ได้มีการนำน้ำส้มควันไม้เนี่ยไปทาให้กับสุนัขนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าสุนัขตัวนั้นสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีขนขึ้นเหมือนปกติค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจำปีจำปา น้องสองคนนี้นะคะจะอยู่ในฐานของปุ๋ยหมักนะคะ น้องจะเป็นคนคอยดูแลควบคุมการทำปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ และประโยชน์ของปุ๋ยหมัก นี้นะคะ สามารถนำไปบำรุงดินค่ะสำหรับดินที่เสียนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหมักตรงนี้ไปผสมกับดินนะคะ เพื่อบำรุงผิวดินค่ะ ให้ดียิ่งขึ้นในการทำการเกษตรเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสี่ฐานนะคะที่ดาวได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวชมนะคะ เป็นฐานเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาค่ะ เราได้มีการทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อสานต่อกิจกรรมนี้ไม่ให้สูญหายไปไหน โดยมีรุ่นน้องนะคะ คอยสานต่อกิจกรรมของเรา ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวชมโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาก็เชิญได้นะคะ
เอิงเออเอิงเอยจะกล่าวถึงเรื่องราวกันให้ฟังที่ภูมิใจจังจะนำเสน นครหุ่นเชิดนี่เลิศเลอเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เสนอเออ
และสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาก็คือหนังเชิดนักอนุรักษ์ การทำหนังเชิดเริ่มจากการสร้างตัวหนังจากกระดาษ ฝึกเทคนิคการเล่นกับแสงและเงาบนผืนผ้าขาว เสียงภาคสำเนียงคนเพชรประสานกับเสียงกลอง แทรกมุกตลก เนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ อาทิ เกษตรอินทรีย์ การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม หนังเชิดได้รับความสนใจและการตอบรับอย่างดี มีค่ายเยาวชนสิ่งแวดล้อมที่ไหน ก็มีเสียงเรียกร้องให้มีการแสดงหนังเชิดคณะนี้
เอาไอ้สี
อะไร
เอ็งทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยเอ็งทิ้งของเสียลงแม่น้ำนี่หว่าข้าเห็นเอ็งอย่ามาพูดนะ
โอ้ยข้า ข้าลืมไปแล้ว
เฮ้ย เอ็งเนี่ยอย่าทิ้งของเสียลงแม่น้ำนะเอ็งรู้ไหม
ทำไมอะ
ไม่งั้นนะมันจะเป็นภัยต่อตัวเราเราจะได้มีน้ำอุปโภคบริโภคมีปลาที่กินดีอยู่ดีถ้าเอ็งไม่ทิ้งน้ำเสียดังนั้นเอ็งอย่าทิ้งน้ำเสียนะเว้ย
อ้าวจัดไปรู้เรื่องเลยเดี๋ยวข้าไปบอกคนอื่นด้วย
เออ เออดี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 
เอาไป
แหล่งน้ำธรรมชาตินั้นและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่มีไม่ได้ใช้เพียงคนเดียวดังนั้นการใช้ทรัพยากรจึงต้องนึกถึงส่วนรวมเป็นสำคัญ และยั่งยืนที่ดีในอนาคตข้างหน้าไม่ใช่หาผลประโยชน์ความสุขส่วนตนเพียงวันเดียวหรือเพียงวันนี้วันเดียวดังนั้นจึงต้องรู้จักดูแลรักษาด้วย
คุณผู้ชมครับเยาวชนที่สามารถทำทั้งงานอนุรักษ์ธรรมะธรรมชาติวัฒนธรรมถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมในการขับเคลื่อนเยาวชนในจังหวัดเพชรบุรีได้อย่างดีมากเลยทีเดียวครับถึงแม้จะเป็นเด็กชายขอบแต่ก็สามารถเป็นแกนนำกลุ่มที่อยู่ในเมืองได้ครับ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผอพิชิตอ่วมจันทร์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาครับสวัสดีครับท่านผอครับอันดับแรกเลยนะฮะอยากถามว่าที่โรงเรียนแก่งกระจานเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มีนักเรียนกี่ชาติพันธุ์นะครับ
อ่านักเรียนมีสามชาติพันธุ์ครับ
สามชาติพันธุ์มีมีมีอะไรไหมกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อ่ามีกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงครับ
อ่ามีกะลาง
กะหล่าง
คือเรียกว่าปากกยอ
ปากยอนะครับ
แล้วก็มีไทยทรงดำคือคือชนชาติลาว
ชนชาติลาวใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการหรือว่าหลักสูตรในการสอนเขายังไงบ้างครับเพราะว่าแต่ละแต่ละชาติก็ต้องพูดไม่เหมือนกันวิธีการฟังก็ต่างกันด้วยตรงนี้ยากไหมครับท่านผอ
นะครับ ครับ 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 คือเราใช้กิจกรรมร่วมกันนะครับคือมีการเข้าค่าย
ครับ ครับ
โดยใช้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมาเป็นตัวตัวดำเนินการคือนักเรียนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับหรือแต่ระดับชั้นเนี่ยเราก็มีกิจกรรมค่ายกิจกรรมสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับผม
มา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 ช่วยให้ให้เขาได้ ทำงานร่วมกัน
ก็เกิดความทำงานร่วมกันเกิดความคุ้นคุ้นเคยด้วยใช่ไหมครับผม
นะครับ ครับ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 
ครับผมแล้วก็แล้วแล้วอย่างกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่ทำร่วมกันก็ ค่ายนะครับค่ายที่เราทำคือถ้าเป็นม.ปลายเนี่ยนะครับม.ปลายเราจะ ค่ายสิ่งแวดล้อม
ครับ
คือเราขึ้นไปที่บ้านกลาง
ครับ
ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วก็อยู่ที่นั่นสามวันสองคืน
ครับ
เขาจะเดินป่าบ้างเรียนเรื่อง แล้วกินอยู่ร่วมกัน นั้นปัญหาเรื่องเรื่องความเป็นอยู่หรือภาษาหรือกระทบกระทั่งกันไม่มีแหละ
ครับผม อา
เราเราใช้ใช้ค่ายสิ่งแวดล้อม
ครับ
ส่วนมต้นนะครับเราก็มี มีค่าย ที่ว่ามหนึ่งเนี่ยค่ายปรับพื้นฐานด้วยการ ค่ายคุณธรรมต่างๆเนี่ยเขาจะคุ้นเคยแล้วนะครับ
ครับ ครับผมก็คือสร้างให้เกิดความคุ้นเคยก่อนใช่ไหมครับให้ฝึกความกล้าฝึกความเป็นผู้นำด้วยและอย่างหลักเศรษฐกิจพอเพียงล่ะครับเอาตรงนี้เนี่ยไปสอนยังไงบ้าง
ครับครับครับ ครับ ครับครับ เศรษฐกิจพอเพียงเราก็เปิด วิชาเพิ่มเติมเข้าในหลักสูตรนะครับมหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนเรื่องสุขศาสตร์โรงเรียน
ครับ ครับผม
มสองจะเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับผม
มสามเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
งั้นเด็กที่จบแก่งกระจานจบมต้นเนี่ยจะได้ได้สามสามเรื่องคือเรื่องของงานสุขศาสตร์โรงเรียนเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจพอเพียง
โดยจะเรียนเป็นวิชาเพิ่มเติม
ครับผม
หนึ่งสัปดาห์จะเรียนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มีผลการเรียนด้วยครับ
หนึ่ง ครับผมแล้ววิธีการฝึกให้เด็กเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยเห็นเห็นท่านผอบอกว่าเป็นหลักสูตรอะไรนะครับที่บอกว่าเรียนสองวันแล้วก็วิธีการกระจาย
คือคือเด็กของเราเนี่ย จะมีการติดศูนย์ติดรอ
ครับ
เด็กที่ขี้เกียจนะครับก็จะมีอยู่เราก็บอกเออเราคิดว่าหลักสูตรที่ใช้คำว่าคุณธรรมนำวิชาการ
ครับ
คือเด็กจะมาเข้าค่ายคือเราจะทดลองใช้มสามก่อน
ครับ
ค่ายนี้คือ สองวัน
ครับผม
โดยไม่ต้องไปค้างคืนไปกลับนะครับแล้วก็เด็กก็ก็ก็มีการ
ครับผม
การเป็นผู้นำบ้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมบ้างนะครับ แล้วก็ความกตัญญูบ้าง
ครับ
รักโรงเรียนรักพ่อแม่รักครูอาจารย์
ครับ
เราก็จะมีหลักมีมีฝึกเข้าไปพื้นฐานเขาด้วย
เราก็ต้องฝึกพื้นฐานเขาด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็อาจจะให้ดูหนัง นี่ดูดูหนังเรื่องคิดถึงวิทยา
อืมโอ้
ครูครูที่อยู่ในแพที่ภาคเหนือเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาอาจจะให้เขาดูว่าเออครูเนี่ยมีความตั้งใจขนาดไหน
ครับผม
ที่จะให้ลูกศิษย์ได้เรียนก็จะมีหลากหลายแล้วก็
ครับผม
นักเรียนที่จบไปแล้ว เขาไปทำงานอะไรเราก็จะเอานักเรียนศิษย์เก่าเนี่ยมาให้ดูว่าอันนี้เป็นทหารเรือเป็นพยาบาลเป็นครูนะ
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้เขา
อืม
ขยันเรียนขึ้น
ครับผม
อ่านี่ก็ในในสองวันนี้
ครับผม
อ่าครับ
และกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมาให้นักเรียนได้ฝึกเนี่ย ส่งผลอะไรต่อโรงเรียนแล้วก็ต่อชุมชนบ้างครับ
อ่าเขาเขาจะมีความรับผิดชอบสูงขึ้นเป็นผู้นำแล้วเราก็มีทีมงานที่เราเราฝึกไปแล้วผู้นำการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยเอามาช่วย
ครับ ครับ
ทุกระดับชั้นมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เขา
อา
เขาจบแล้วหนึ่งเขารับผิดชอบเขากตัญญูรักโรงเรียนรักพ่อแม่และขยันเรียน
โอ้
เราเราตั้งเป้าคือให้ให้ขยันเรียนแต่ผลพลอยได้ก็หลายๆอย่างโดยใช้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นตัว
ครับผม เออ ผมว่าเกี่ยวนะ
ตัวช่วยครับครับ
ฝึกพื้นฐานให้แข็งแรงก่อนนะครับ
ครับครับครับ
ข้างหน้ามันก็จะแข็งแรงตามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
และอย่างโครงการในอนาคตอะครับ หรือว่าหลักสูตร อ่า มีแบบแผนอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่แพลนไว้
ครับ คือถ้าถ้ามสามเราเราได้ผลเด็กเรารับผิดชอบเราก็จะขยับมามสองมหนึ่งทำทุกระดับชั้น
อา โอ้ใช่เลย
มสองมหนึ่งมสี่มห้ามหกแต่เราเราเราเริ่มเริ่มมมสามก่อน
อา
เพราะมสามเป็นตัวที่จบงั้นเราให้เขารับผิดชอบก่อน
ครับ
ให้เขาได้ได้เป็นผู้นำด้วย
ครับ
ผลพลอยได้คือเป็นผู้นำและกล้าแสดงออกกล้าพูดมีส่วนร่วมครับ
ผมว่าเกี่ยวมากใช่ แล้วอย่าง อย่างเห็น เห็น เห็นท่านผอ. บอกว่าเนี่ยป้ายพวกนี้ก็คือกิจกรรมของนักเรียนด้วยใช่ไหมครับเป็นเป็นเป็นอะไรครับอันนี้
อ่าของมหนึ่งครับครับอันนี้เป็น เป็นงานสวนสัตว์โรงเรียนครับเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อต้นไม้เราใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งอุทยานมาบอกเราว่าต้นไม้นี่คืออะไร
อา อ๋อ โอเค
มาบอกว่าแล้วก็เด็กก็ฝึกเขียน
ฝึกเขียนด้วย
เขียนเขียนเด็กเขียนเองเราไม่ได้ไม่ได้จ้างทำ
ครับผม
อ่านี่เป็นเป็นมหนึ่งที่เรียนอยู่
เป็น ม. หนึ่ง ก็คือจะเขียนชื่อต้นไม้เป็นเขียนชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ต้นไม้ได้นะครับ จะมีหลักสูตรของเขาอยู่
ครับผม
นะครับ
อ๋อ โอเค คุณผู้ชมครับ นับเป็นแบบอย่างความสำเร็จนะครับของการทำงานร่วมกันระหว่างนักเรียนนะครับ ครูและโรงเรียนครับ ที่สามารถสืบทอดกิจกรรมในโรงเรียน ในชุมชน และในจังหวัดเพชรบุรีได้ยาวนานกว่า สิบแปด ปีครับ กิจกรรมที่ช่วยสร้างทักษะชีวิต ความเป็นอยู่ กิจกรรมนอกห้องเรียนครับ ที่สามารถผนึกพลังของคนแก่งกระจาน ซึ่งมีหลากหลายชาติพันธุ์เนี่ยให้มันทำงานร่วมกันได้ และทั้งหมดนี้นะครับคือรายการสารคดีชีวิต ความเป็นอยู่ที่แบ่งปัน ผูกพัน คนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับ ซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใบนี้ โลกหมุน ชีวิตก็หมุน แต่โลกหมุน เร็วขึ้นทุกที ไบอกให้ใจหมุนไปแต่เพียงพอดี ปัญญาต้องมีสติต้องใช้ให้ใจนำทาง คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแส
ปตท พลังที่ยั่งยืน
แต่ไม่เข้า